สวัสดีนะคะเพื่อนๆน้องบีจะทำน้ำผัดไทยนะสูตรน้องบี สูตรเมียฝรั่งเงินล้านนะ อะไรคือล้านนี่ค่ะเพื่อนนี่อันนี้น้ำมะขามเปียกนะเพื่อนสองลิตรนะเพื่อนจะเห็นตรงนี้ไม่รู้เพื่อนเห็นไหมนะมันจะมีตรงนี้สองลิตรนะเพื่อน บีก็จะใส่น้ำ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเพื่อน อ่าสี่ขีดนะคะสี่ร้อยกรัมบีจะใส่ไปก่อน ใส่ไปเลยนี่ เราต้องชิมดูด้วยนะเพื่อน มะขามเปียกมันก็จะเปรี้ยวไม่เหมือนกันเนาะแต่ละครั้งเนาะ น้ำตาลมะพร้าวสี่ขีดนะเพื่อนแล้วก็น้ำตาลทรายหกหกขีด น้ำมะขามเปียกของบีบีเนี่ยสองลิตรอันนี้บีทำประจำบีก็เลย จำได้เนาะเพื่อนเนาะใส่ไปเลย เกลือนะคะเพื่อนบีมีเกลือเม็ดนะ เกลือต้องค่อยๆใส่นะเพื่อนเดี๋ยวมันจะเค็มนะ ใส่แค่นี้ก่อน อันนี้บีเคี่ยวมาจนมันไม่มีฟองเลยนะคะเพื่อนเอาให้มันไม่มีฟองนะ ชิมก่อน ตามใจเรา ตามใจเรานะเพื่อนเนาะ ของบีบีเปรี้ยวเค็มหวานแล้วทีนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนบีก็จะแต่ง กลิ่นด้วยน้ำปลาเนาะใส่น้ำปลานิดเดียวแค่แต่งกลิ่นนะคะเพื่อนเพราะว่า ฝรั่งเขาเขาเหม็นน้ำปลานะคะเพื่อนใส่นิดเดียวพอ แค่นี้ แล้วก็เสร็จนะเพื่อน นี่น้ำผัดไทยเงินล้านสูตรน้องบีนะเพื่อน เอาหนีก่อนนะเพื่อนแล้วก็จะทำผัดไทยนะจ๊ะแค่นี้เลยเพื่อนต้มไม่ให้มันมีฟองเนี่ยมันไม่มีฟองแล้วมันก็จะจะเก็บไว้ได้นานนะ ทีนี้เราก็มาทำผัดไทยกันนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ผัดไทยต้องใช้น้ำมันหมูนะเพื่อนมันถึงจะอร่อยนะนี่ แล้วก็อะไรรู้ไหมที่ที่บีบีทำผัดไทยต้องใส่มันกุ้งอันนี้มันกุ้งบีบีทำเองนะเพื่อนเนาะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเพราะว่าบีไม่มีหัวกุ้งเนาะ ที่เมืองไทยก็จะซื้อ จะมีขายเยอะเนาะเพื่อนแต่ว่าที่นี่บีก็ใช้หัวกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วก็เอามาผัดนะเอาไว้ใส่ ผัดไทยนะคะมันก็จะได้สีสวยแล้วก็กลิ่นหอมเนาะเพื่อนเนาะสูตรใครสูตรมันอันนี้สูตรน้องบี ทำแล้วก็จะรวยเละนะเพื่อน รวยไม่รวยไม่รู้อะทำไปก่อน ทอดกุ้งก่อนนะเพื่อน บึม อันนี้กุ้งเขาก็ผ่ามาให้บีบีแล้วนะเพื่อนเนาะ ผ่าซะโอ้โห เอากุ้งหนีก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวมันจะเหลือตัวละสิบบาท นี่ตัวละร้อยนะ ถ้าผัดไปผัดมาจะเหลือตัวละสิบบาท เอาหนีก่อนนะจ๊ะ หนีก่อน อันนี้หอมใหญ่ ใส่ลงไป อันนี้หัวไชโป๊สับใส่ลงไป ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไป อันนี้เต้าหู้ผัดไปเลย โอ้โห เครื่องแน่นมาก จานละร้อย ใส่อันนี้ลงไป น้ำเปล่านะเพื่อน แล้วก็ใส่น้ำผัดไทยของเราลงไปนะจ๊ะ หนึ่งกระบวย กะนิดหนึ่งอีก ทีนี้บี้ก็จะใส่มันกุ้งนะคะเพื่อนใส่มันกุ้งไปสีสันมันก็จะสวยงามใส่เยอะๆบี้ชอบใส่เยอะๆ ใส่ให้หมดเลยเนาะ มันจะหมดแล้วใส่ไปเลย อุ้ยแต่ขายเพื่อนๆมาใส่อย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนเจ๊งนะจ๊ะนี่ถ้าใส่มันกุ้งเข้าไปเพื่อนจะดูสีมันนะมันก็จะ สีสันมันก็จะสวยงามเนาะ ไม่มีผักนะเพื่อนเพราะว่าไม่ได้ไปตลาด ไม่เป็นไร เป็นไงเพื่อนสีสันก็จะน่ากินนะ เทกุ้งกลับไปคืนนะคะเพื่อน เสร็จแล้วนะจ๊ะผัดกุ้ง สูตรเงินล้านสไตล์น้องบีโอ้โหแม่เจ้าน่ากินเวอร์วัง ไปเทใส่จานนะจ๊ะเพื่อนเนี่ยเสร็จแล้ว นี่เป็นไง เทไปเลยนะคะเพื่อนเทใส่จานไปเลยจานยักษ์โอ้โหแม่เจ้า ผัดไทยเอาเส้นลงไปก่อน กุ้งมันจะได้อยู่ข้างบนนะคะจะได้ดูว่า โอ้โหร้านนี้ใส่กุ้งเยอะไม่ใช่แค่เอากุ้งมาไว้ข้างบนเฉยๆโอ้แม่เจ้าน่ากินมากเลยค่ะ ผัดไทย แต่งจานนิดนึงนะเพื่อให้มันเหมือนรีสอร์ทนะจ๊ะนี่มะนาว บักนาว ถั่ว ถั่วตรงนี้ โอ้โหน่ากินเวอร์วังอ่ะนี่ใส่ไปอีก ไปแล้วนะคะเพื่อนผัดไทยเงินล้านสูตรใครก็สูตรใครนะเพื่อนเนาะ อ่าตามใจเรานั่นแหละเพื่อนแต่ว่าที่บีบีทำก็ทำแบบนี้คือบีบีเน้นมันกุ้งนะคะเพื่อนเนาะสีสันผัดไทยมันก็จะ น่ากินเวอร์วังอลังการแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ้าไปแล้วนะคะเพื่อนอันนี้บีไม่ได้กินเองนะคะเพื่อน เขาบอกว่ารีวิวอาหารให้หมุนจาน <laughs> อ๋ออันนี้ของเจ้านายนะคะเพื่อนเจ้านายสั่งเจ้านายเขาจะกินผัดไทยไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆผัดไทยกุ้งบายน้องบีขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้องบีนะจ๊ะไปแล้ว